สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อากาศดีมากเลย มาส่งหลาน แวะมาถ่ายให้ดู บรรยากาศเช้าๆค่ะ 7 โมงกว่าๆทุกคน พระอาทิตย์ขึ้น วิวสวยมาก ลมไม่มีแล้ว บรรยากาศเย็นสบาย แต่ตอนเช้าขับรถมา โอ้โห หนาวมาก วิวสวยมากทุกคน เหมาะกับการออกกำลังกายเลย แต่เวลาขี่รถมาเนี่ย โอ้โห ทรมาน สวย รอบๆ ตรงนี้ปากน้ำชุมพรค่ะ บรรยากาศดีดี ชอบพระอาทิตย์ขึ้น กระทบกับน้ำทะเลสวยมาก